เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเช้าวันนี้กันดีกว่านะฮะ ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเช้าของวันนี้ ฟีฟ่าไม่ยกเลิกโปรแกรมเดือนมีนาคมแข่งที่สนามกลางกันต่อไป มีการยืนยันนะผมสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งชาตินะฮะ หรือว่าฟีฟ่าจะไม่มีการยกเลิกโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคมและก็มิถุนายนนี้อย่างแน่นอน พร้อมกำหนดขีดเส้นศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียจะต้องแข่งจนจบในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้น ซึ่งทีมชาติไทยจะต้องแข่งขันตามเดิม ซึ่งพบกับทางอินโดนีเซียนะฮะในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม แต่ต้องรอติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซะก่อน หากจัดแข่งเย่าเยือนไม่ได้ อาจจะเป็นจะต้องเตะแข่งสนามกลางตาม เอ เอฟ ซี กำหนดเอาไว้ ซึ่งทีมชาติไทยมีโปรแกรมศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี ใน สาม นัดที่เหลือ คือพบกับทางอินโดนีเซียในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พบกับทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน และก็พบกับทางมาเลเซียในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายชาติเดินหน้าเสนอตัวเป็นเจ้าภาพสนามกลางคัดบอลโลกในกลุ่ม จี แล้ว ทั้งจีน กาตาร์ รวมทั้งชาติอาเซียนทั้งมาเลเซีย ไทย และก็เวียดนาม ต่างก็ได้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพสนามกลางในครั้งนี้เช่นกัน เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป ไงก็ติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกนะครับผมเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ มารินอสเซอร์ไพรส์แฟนบอลเปิดตัวลีโอนาร์โดล่าตะข่าย โดยงานนี้ถ้าผมทางในงานเปิดตัวสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสได้เผยตั้งแต่คนใหม่ของทีมอย่างลีโอนาร์โดเดอซูซาเปเรล่ากองหน้าชาวบราซิลจากสโมสรวิกตอเรียในลีกของบราซิลที่จะเข้ามาร่วมทีมในฤดูกาลนี้ โดยจะยิงป้ายแดงคนนี้ได้เผยมาว่ายินดีที่ได้รู้จักคุณแฟนๆและผู้สนับสนุนผมชื่อลีโอ ผมรู้สึกขอบคุณดีใจที่ได้เจอความท้าทายใหม่ๆในญี่ปุ่นผมต้องการเข้าร่วมทีมโดยเร็วที่สุดและจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะมีส่วนร่วมกับทีมพวกเราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสร้างความสุขให้กับแฟนๆและก็ผู้สนับสนุนทุกคนดังนั้นโปรดให้การสนับสนุนผมอย่างอบอุ่นด้วยนะ ทั้งนี้เนื่องจากข้อจำกัดในการเดินทางในประเทศญี่ปุ่นนะฮะเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นี้จะมีการตรวจร่างกายลีโอนาร์โดอีกครั้งเมื่อเดินทางเข้าญี่ปุ่นและจะมีการเซ็นสัญญาเปิดตัวอย่างเป็นทางการกันต่อไปโอ้โหถือว่างานนี้ผู้ชายคนนี้ต้องมีอะไรดีอย่างแน่นอนทางมารินอสถึงดึงเขาเข้ามาร่วมทีม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มารินอสคิวเตะโหดซัปโปโรเน้นเฝ้ารังเล็กแรกเช็ควันเจลีกปะทะกับโกอุ้ม โดยศึกฤดูกาลฟุตบอลเจลีกหนึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เป็นลีกสุดของญี่ปุ่นนะฮะจะกลับมาทำการแข่งขันกันอีกครั้งในฤดูกาลใหม่ โดยจะเปิดสนามอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ โดยล่าสุดฝ่ายจัดการแข่งขันคลอดโปรแกรมลีกทั้งฤดูกาลในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ออกมาแล้วแบบชัดเจน โดยทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสต้นสังกัดของโกอุ้มเนี่ยจะลงเล่นนัดแรกเล็กแรกนะฮะทางฟุตบอลถ้วยและก็ฟุตบอลลีกจำนวน ยี่สิบห้า เกม แบ่งเป็นฟุตบอลลีก สิบเก้า เกม และก็ฟุตบอลถ้วยลูวันคัพถึง หก เกม โดยเล็กแรกแข่งขันตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงเดือนมิถุนายน มีนัดกลางสัปดาห์เข้ามาทุกวีคในส่วนของโปรแกรมที่ต้องบุกไปเยือนทีมของทางคอนซาเลซัปโปโรนั้นที่มีแข้งไทยอย่างชนาธิปสงกสินร่วมทัพอยู่ด้วยนะฮะจะพบกันในวันที่ สิบหก เมษายนส่วนโปรแกรมการแข่งขันของทางคอนซาเลซัปโปโรนั้นถือว่าน่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะโดยเล็กแรกในฟุตบอลลีกเล่นในบ้านถึง สิบ เกมจากทั้งหมด สิบเก้า เกมส่วนฟุตบอลถ้วยลูวันคัพต้องฟาดแข้งกับทีมอย่างฟุกุโอกะน้องใหม่ในศึกเจลีกซากาโนสึและก็คาชิมะแอตเลอร์นะฮะนับว่าเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่เข้มข้นของทีมจากเมืองเหนือเช่นเดียวกันที่ต้องเดินหน้าฝ่าเผชิญความสำเร็จกับเป้าหมายที่เกิดขึ้นในฤดูกาลใหม่นี้ โดยโปรแกรมของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในฤดูกาลใหม่นี้นะฮะในเลกแรกเนี่ยในช่วง ห้า เกมแรกนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์พบกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่วันที่ สาม มีนาคมพบกับทางเวกาตาเซนไดวันที่ เจ็ด มีนาคมพบกับทางซานฟรานเช่ฮิโรชิมาวันที่ สิบ มีนาคมพบกับทางฟุกุโอกะและวันที่ สิบสี่ มีนาคมพบกับทางอุระวะเรดไดมอนด์นะฮะ ส่วนโปรแกรมของทางคอนซาเลซัปโปโรนั้นใน ห้า เกมในฤดูกาลนี้เลกแรกนั้นก็จะมีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์พบกับทางโยโกฮาม่า เอฟซี วันที่ สาม มีนาคมพบกับทางฟุกุโอกะ วันที่ หก มีนาคมพบกับทางนาโกย่าแกมปัส วันที่ สิบ มีนาคมพบกับทางซานฟรานเช่ฮิโรชิมา และก็วันที่ สิบสาม มีนาคมนะฮะพบกับทางกัมบะโอซาก้านั่นเอง ก็ไปติดตามรับชมและก็ร่วมเชียร์พวกเขากันได้นะฮะศึกเจลีกงานนี้ต้องทะลุลุกเป็นไฟอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจ้าจ่าฝูงลิกรองปราสาทสายฟ้าเปิดรังรับแข้งแบบปิดเสมอกับทางพญาไก่ชนไปหนึ่งต่อหนึ่ง โดยกันที่ทางบุรีรัมย์นะฮะอดีตแชมป์เก่าไทยลีกหกสมัยลงแข่งขันเกมอุ่นเครื่องแบบปิดในช่วงที่ลีกพักหนีโควิด สิบเก้า ตลอดทั้งเดือนมกราคมจากการประกาศของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยล่าสุดลงดวลแข้งเสมอกับทางหนองบัวพิช เอฟซี ทีมจ่าฝูงจากศึกทีสองไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาณสนามช้างอารีนานั่นเองโดยก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะทางบุรีรัมย์นั้นเพิ่งจะลงอุ่นเครื่องกับการเสมอกับทางขอนแก่นยูไนเต็ดไปสองต่อสองก่อนที่ล่าสุด ลงอุ่นเครื่องอีกครั้งเสมอกับทางหนองบัวพิช เอฟ ซี ไป หนึ่งต่อหนึ่ง โดยเกมนี้ทัพปราสาทสายฟ้าที่คุมทีมโดยอเล็กซานเดร์กามากุนซือชาวบราซิลส่งบรรดาผู้เล่นทั้งหน้าเก่าและก็หน้าใหม่ลงสนามครบครันนำมาโดยจิเกาจักริดลาภตระกูลปิยพลผานิชยกุลธินกรอสุรินทร์อองจูนฤบดินทร์วีระวัฒนโนดมพรรษาเหวิบูลย์และก็สุมนัสเหมือนตาแข่งแบบสามควอเตอร์รวมเป็นทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบห้าทีสำหรับทางบุรีรัมย์นั้นมีคิวเตรียมบุกไปเยือนการท่าเรือ เอฟ ซี นะฮะในศึกฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในวันพุธที่ สาม กุมภาพันธ์จะเตะกันเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปณสนามแพสสเตเดียมมันเองโอ้โหเป็นว่างานนี้ ปราสาทสายฟ้าของเรานะครับผมต้องรอดูกันต่อไปว่าหลังจากที่จะไปแข่งนะฮะกับการท่าเรือ เอฟ ซี ในศึกช้าง เอฟ เอ คัพนั้นจะเป็นเช่นไรต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ อาโอยาม่ากับข้อความสุดซึ้งถึงเมืองทองหลังประกาศแขวนสตั๊ด โดยงานนี้ Facebook เมืองทองยูไนเต็ด เอฟ ซี ได้ตีข่าวนาโออากิอาโอยาม่านะฮะที่ได้ประกาศแขวนสตั๊ดไปแล้วอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สอง มกราคมที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวนั้นได้ฝากข้อความนะฮะเป็นข้อความสุดซึ้งถึงความรักที่มีต่อประเทศไทยต่อแฟนบอล เอส ซี จี เมืองทองและก็สโมสรแห่งนี้จะเป็นความทรงจำที่ดีของเจ้าตัวตลอดไป โดยวันศุกร์ที่ผ่านมานะผมนาโออากิอาโอยาม่าอดีตเซนเตอร์ฮาล์ฟชุดแชมป์ไทยลีกปี สองพันสิบหก และก็แชมป์ลีกคัพ สองพันสิบหก กับปี สองพันสิบเจ็ด ได้ประกาศแขวนสตั๊ดไปเป็นที่เรียบร้อยในวัย สามสิบสี่ ปี โดยประการหลังชาวญี่ปุ่นย้ายจากทางวองโฟเร่โกฟุมาอยู่กับทาง เอส ซี จี เมืองทองตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบห้า นะฮะ ก่อนจะเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การกลับมาคว้าแชมป์ลีกรวมไปถึงลีกคัพได้สำเร็จกันอีกครั้ง เขามีภาพจำกับทางกิเลนผยองมากมายไม่ว่าจะเป็นการลงเล่นทั้งที่หัวยังแตกรอยยิ้มที่ยังอบอุ่นและรวมไปถึงความแข็งแกร่งที่มาช่วยอุดแนวรับของทางเมืองทองให้หนาแน่นกว่าเก่านะฮะจนนักเตะไทยหลายๆคนชื่นชมมาว่านี่คือต้นแบบผู้เล่นที่เปี่ยมไปด้วยความเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง โดยอาโอยาม่าได้โพสต์ภาพและก็ข้อความผ่านอินสตาแกรม ของตนเองมาว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบ นี้เป็นฤดูกาลสุดท้ายในฐานะนักเตะอาชีพของผมผมรักประเทศไทยผู้คนที่นั่นเต็มไปด้วยรอยยิ้มตอนนี้ผมยังอยากกินอาหารไทยอยากแหวกมะพร้าวขึ้นซดดื่มกินมันเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสุขซึ่งแน่นอนว่าครอบครัวผมก็คิดเช่นนั้นเช่นกัน ผมได้พบกับเหล่าเพื่อนร่วมทีมสุดยอดที่นั่นผมได้ลงเล่นในเกมที่ดุเดือดหลายเกมที่นั่นในปี สองพันสิบหก นี้พวกเราคว้าแชมป์ได้ทำให้ได้ลงแข่งขัน เอ ซี แอล กับทางอาคาชิมะแอตเลอร์และก็คาวาซากิฟอนตาเล่มันสนุกอย่างมากมายเลยนะขอให้ทุกคนโชคดีผมรักเมืองทองขอบคุณครับบอส นี่ก็เป็นคำพูดของทางอาโอยาม่าคนนี้นะฮะที่แปลมาอีกทีนึงนะผมจากล่ามของสโมสรนั่นเองถือว่างานนี้ก็จากกันด้วยดีแล้วก็มีความทรงจำดีมากมายนะฮะกับอาโอยาม่าผู้นี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลโดยเฉพาะครั้งฟุต